สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาไปชมรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบห้า รถครอบครัวระดับตำนานที่ยังคงครองใจผู้ใช้ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเหนียวแน่น ด้วยความประหยัดความทนทานและความคุ้มค่าที่หาได้ยากจากรุ่นอื่นๆ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการปรับโฉมให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นด้วยไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยและมีมิติมากขึ้น ไฟเลี้ยวและไฟท้ายก็มาในแบบเลดเช่นกันเพิ่มทั้งความสว่างและประหยัดพลังงาน ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายลื่นไหล พร้อมด้วยลวดลายกราฟิกใหม่และสีสันที่หลากหลาย ให้ลุคดูพรีเมียมแต่ยังคงความเรียบง่ายตามแบบฉบับรถใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านสมรรถนะ Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ รุ่นใหม่นี้ยังคงใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ซีซี แบบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งได้รับการปรับปรุงด้วยระบบหัวฉีด ที จี เอ็ม เอฟ ไอ รุ่นล่าสุดทำให้เผาไหม้ได้ดีขึ้นประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิมและปล่อยมลพิษน้อยลงให้กำลังประมาณ แปดจุดเจ็ด แรงม้าเพียงพอต่อการขี่ในเมืองและวิ่งทางไกลระยะสั้นได้อย่างสบายระบบเกียร์กึ่งอัตโนมัติ สี่ สปีดใช้งานง่ายไม่ต้องบีบคลัตช์เหมาะทั้งสำหรับมือใหม่และผู้ใช้ประจำ จุดเด่นที่สุดของ Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบห้า คือความประหยัดน้ำมันระดับตำนาน ที่สามารถวิ่งได้ถึง หกสิบถึงหกสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร และความทนทานของเครื่องยนต์ที่แทบไม่ต้องซ่อมบำรุงใหญ่เลย ตัวรถมีน้ำหนักเบาควบคุมง่ายมาพร้อมกล่องเก็บของใต้เบาะที่พอเก็บของจำเป็นได้อย่างดีโครงสร้างได้รับการปรับปรุงให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนหน้าหลังช่วยให้ขี่นุ่มนวลแม้ในถนนที่ขรุขระ ระบบเบรกเป็นแบบดิสหน้าและดรัมหลัง ให้แรงเบรกเพียงพอในทุกสถานการณ์ ในด้านราคา Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นรถที่คุ้มค่ามากที่สุดในกลุ่ม ด้วยราคาประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและสีสรุปแล้ว Honda Wave หนึ่งสิบ ไอ ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับคนที่มองหารถประหยัดน้ำมัน ทนทานราคาจับต้องได้และเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นนักเรียน คนทำงานหรือแม้กระทั่งพนักงานส่งของ Honda ยังคงพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมเวฟถึงเป็นหนึ่งในรถที่ขายดีที่สุดในภูมิภาคและรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ยังคงอัดแน่นด้วยคุณภาพและความคุ้มค่าในทุกด้านเช่นเคย